สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนผู้พารวยนะครับ เอา หลังจากหายหน้าหายตาไปหลายมื้อนะครับ เพราะว่า ช่วง ในการ สับเปลี่ยนงานนะครับ ก็เลยได้ยากจักหน่อย นะครับ กะสิสรุปให้ก่อนนะครับ สรุปบนล่าง ก็บ่ถึงกับคร่าวๆ ก็คือว่า ภายในสี่ตัวนี่แหละ สรุปสี่หางอันตรายนะครับ เพราะว่า ถ้ามีเวลาก็สิเอาเพิ่มเติมให้เบิ่งอีกนะครับ ว่ามันสิเป็นรายใดนะครับ แต่ว่าที่แน่ ก็สรุป เพราะว่าอาจารย์นครเพ็ญก็สรุปคร่าวๆ ไว้จะโดนแล้ว แต่ว่าบ่มีเวลานะครับ เอา ก่อนจะไปดูก็ฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือ เซียนผู้พารวยนะครับ เอา ก็สิให้เบิ่ง ผมก็เลิกงานมานะครับ ก็เดิกแล้ว เอางวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับล่าง ล่างนี่งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้า 77 นะครับ เข้า 77 นี่เป็นชุด เข้า 77 นี่สิเป็นชุด ชุดที่หนึ่ง แม่นบ่เด้อ เป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ก็คือว่าอาจารย์นครเพ็ญนี่ให้เด่นที่ 0 ล่างนะครับ เด่นที่ 0 อันนี้คัดมาแล้วก็ อันนี้เป็นตัวกันนะครับ เพราะว่า 4 เนี่ยของ แต่ว่าของสูตรเซียนอื่นบ่รู้ แต่ของอาจารย์นครเพ็ญนี่ ล่าง 4 กับ 5 ไม่น่าจะมานะครับ แต่อยู่ในนี้บ่มี 5 มีแต่ 4 นะครับ ก็เลยออกมาเป็นในสามตัวนี้นะครับ หรือว่าเอฟซีมักกะจัดนะครับ บ่ได้ห้ามนะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ แต่บาดนี้มาเบิ่งชุด ชุดที่สอง 16 ตุลา นะครับ ชุดที่สองผัดสิไป แต่ชุดที่หนึ่งไม่มี 81 นะครับ อันนี้เป็นบนบ่ บน อ้าว เป็นบน นี่ละบ่แม่นอันนั้นแล้ววะ เพราะว่าเพียงที่เทิงทำงานหนักเทิงนะ มันก็เลยสับสนนะครับ เอาเบิ่งนี่ก็แล้วกัน อันนี้ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองนี่เป็นชุด ชุดที่สองนี่สิเป็นชุดบน นี่บนอีกละ เอาไปยังคือเป็นเบอร์เบอร์จั่งซั่น <sighs> ทำงานหลายเบอร์ เอาชุด มีชุดเดียวนะครับ ล่างมีชุดเดียว ล่างมีชุดเดียวนะครับ ก็คือ เด่นที่ 0880 กับ 06 ก็ให้กลับนำนะครับ ตัวกัน 26 นะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ ชุดล่าง ชุดบน ชุดบนเนี่ย ชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นชุด ชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นชุดที่มันออกกลับนะครับ เป็นเบอร์เบอร์นี่ครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นชุดที่มันออกกลับ 87 นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดที่หนึ่งก็คือเป็นชุดนี้นะครับ มันออกกลับ อันนี้ 978 อันนี้ออก 87 นะครับ เป็นชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองนี่เป็นชุดใหม่ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญนี่มักชุดที่สองนะครับ ชอบชุดที่สองนะครับ แต่ว่าหางอาจารย์นครเพ็ญจับมาเขาแต้มเขายังก็คือสามชุดนะครับ ก็คือ 63 83 81 ตัวกันนะครับ สังเกตเบื้องบนกัน 81 สองตัวนี่เป็นตัวเด่นนะครับ ล่าง 06 08 กัน 26 นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสี่หางอันตรายแล้ว มันจะมาในรูปแบบตัวนี้นะครับ อันนี้คือชุดสี่หางอันตรายนะครับ หรือว่าถ้าบ่มักสี่ตัวนี้ หรือว่ามันน้อย ถ้ามันน้อยก็คือให้จัดในชุดที่มักตัวใดภายใน 12 หาง แต่ที่แน่ๆ ถ้าได้ออกมาในนี้แล้วนี่ มันสิออกอยู่ในระยะนี้นะครับ เพราะที่ผ่านมามันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่า 77 เห็นไหม ก็อยู่ในรวงนี้นะครับ สำหรับล่างนะครับ 58 ก็อยู่ในนี้นะครับ ที่มันออกมานะครับ ที่คัดออกมาให้นี่ล่ะ ที่อยู่ในนี่นะครับ เห็นบ่ งวดที่ผ่านมาก็คัดออกมา มันก็อยู่ในรวงนี้นะครับ นี่ครับ งวดนี้ก็คัดออกมา หรือว่าถ้าชอบตองก็ให้เอา 88 ถ้าบ่ชอบก็คือให้หาเอาในนี้ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญแบบว่าสี่นี้ไม่น่าจะมา ถ้า FC มักก็จัดนะครับ นี่คือชุดสี่หางอันตรายนะครับ FC ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เอาท้ายนี่กะ อาจารย์นครเพ็ญกะอยากให้ FC อันนี้คือหลักร้อย หลักร้อยก็คือ 4 กับ 8 นะครับ ถ้าชอบก็ให้ไปกลับหรือบนล่าง เพราะว่ามันมาสี่ตัวแล้ว ส่วนมากบางที่มันก็ออกบนเป็นล่าง ล่างเป็นบนนะครับ ภายในสี่หางนะครับ ให้ FC คิดเบิ่งนะครับ หรือว่าแต่ว่าล่างเนี่ยส่วนมากมันจะออกตรงนะครับ ถ้าออกนะครับ บนอาจจะกลับนะครับ FC คิดเบิ่ง เพราะว่ามีสี่ชุดนะครับ ไปกลับบนล่าง จะเป็นยังไงนะครับ เอา ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ